ผมนายวรรัตน์ บุญหลังนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนทำ เกี่ยวกับภาพให้เหมือนบนหน้าต่างกันนะครับ ก็ เป็นเหมือนหมอกนะครับผม ขั้นตอนแรกนะครับ ให้เราหาพื้นหลังที่มัน เป็นเมืองหรืออะไรสักอย่างนะครับ แล้วก็ลายน้ำนะครับผม ขั้นตอนแรกนะครับ ให้เราเอาลายน้ำเนี่ยลากใส่ลงไปปุ๊บ แล้วก็คุมให้หมดนะครับ คุมให้หมด ปุ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บอย่างนี้นะครับผม แล้วก็เปลี่ยนตรงนี้ให้เป็นสกรีนครับ เออสกรีน เอ๊ะพอเป็นอย่างนี้ปุ๊บใช่ไหมครับ เราก็จะมาปรับ brightness of contrast นะครับ แล้วก็ เราก็ปรับนะให้มัน เนียนเนียนตาขึ้นอะไรประมาณนี้ครับ แล้วก็ประมาณนี้ก็ได้แล้วนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะปิดไปก่อน นะครับ แล้วก็ เราก็จะปรับ white balance ด้วยนะครับ ให้เป็นไปตามใจชอบนะครับ ว่าแบบ แบบไหนมันแลดูเหมือนกระจกเหมือนหน้าต่างที่เรา ดูแล้วแบบฝนตกอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็ ประมาณนี้นะครับผมต่อไปผมจะทำให้ภาพข้างหลังเนี่ยมันเบลอแต่ก่อนหน้านั้นผมลืมปลดล็อกโอเคงั้นเดี๋ยวผมปลดล็อกก่อนนะครับ ดังนั้นเราก็จะ copy layer ที่เป็นพื้นหลังของเรานะครับ copy มาอย่างนี้ แล้วก็ไปที่ filter ครับ แล้วก็ไปที่ blur นะครับผม แล้วก็ fill blur แล้วจากนั้นเราจะสามารถปรับเบลอพื้นหลังตรงนี้ได้นะครับ แต่ผมยังอยาก อันเนี้ยมันไม่เห็นเมือง ผมยังอยากให้เห็นเมืองอยู่นะครับ เพราะว่ามันเบลอเกินไปอย่างนี้ใช่ไหมครับ เราก็เอาตามที่ใจเราชอบมานะครับ แล้วก็ปึ๊บ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ กดโอเค นะครับผม พอได้ประมาณนี้แล้ว มันยังไม่เหมือนเมืองสักเท่าไหร่ ยังยังไม่ค่อยเห็นมันยังเบลอนิดนึงงั้นเดี๋ยวผมจะปรับใหม่ ปึ๊บ ประมาณไหนวะ เอ่อเบอร์เบอร์แบบนี้ก็ได้ไม่เป็นไร เอ๊ะ แล้วจากนั้นนะครับ มันจะดูดีกว่านี้นะครับ ถ้าเราใส่ เจ้านี่ไปด้วยนะครับ Photo Filter นะครับ คือถ้าเป็นสีส้มเนี่ย มันก็จะเหมือนแบบว่า แสงแบบฝนเพิ่งตกแล้วเพิ่งจบอะไรอย่างนี้นะครับ หรือว่าถ้าเราอยากให้มันเป็นไอ้นี่หน่อย เราสามารถเปลี่ยนสีได้นะครับ ให้มันแบบว่า แบบตอนเย็นคือ Photo Filter เนี่ยเหมือนอารมณ์ว่าแบบว่าบ่งบอกว่าตอนนี้เป็นเวลากี่โมงอะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งก็ตามใจชอบเลยนะครับ ว่าอยากจะประมาณไหน แต่เดี๋ยวผมจะปรับเป็นสีส้มให้มันแลดูแบบว่า เหมือนฝนเพิ่งซาฝนเพิ่งตกอะไรประมาณนี้ก็ได้ครับ นี่ประมาณนี้ก็จะ ได้ภาพแล้วนะครับ เหมือนกระจกแล้ว นะครับผม ก็มีเพียงเท่านี้ครับผม ก็ขอบคุณนะครับ ผมนายวรรัตน์ บุญหลัง เลขที่ สามจุดเก้า ปชท สองทับหกนะครับ ก็ขอจบการรายงานแต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ